มีผักหวาน มีเห็ด มีเห็ด มีหน่อไม้ ทุบเอาเลย เพราะว่าเขาต้มเรียบร้อยแล้ว ใหม่ใหม่ ทุบไปเปมันก็นุ่มดี นี่วางสะพาน นี่ทุบแล้ว ทุบแล้วเด้นี่ นั่นกำลังปงถือฝน ถือฝนกำลังปง หน่อมันขาด ลองเอา อย่างเงี้ยมัน แดงใจวายเลย หม้อฟดแล้วบาดนี้ เห็ดใส่บาดนี้ เห็ดใส่ ปลาร้าต้มสุกแล้ว ใส่อีก ใส่รสดีน้ำจักหน่อยกัน นี่แหละครับ เพิ่มความ นัวให้มัน ชูรสนี่ ผงนัวมัน หวานใส่ด้วยมัน อืม พูดแล้วเฮ้ยพี่น้องเลย ใส่ผักผักอีตู กับบักลูกโดดก็มี <laughs> ลูกโดด ใส่ลูกโดดพร้อม ผักอีตูใส่น้ำหอม ตื่มกัน โอ้ ขั่วรั่วอยู่บ้านนี่ เดี๋ยวซิมซิมมือกันเด้อใส่ยานางเข้าไปฮะบ่ใส่ผักหวานเข้าไปเดี๋ยวมัน ให้มันจาง ซิมอีกจักหน่อยกัน ว่าตัวจางหน่อยนึงพี่น้อง เดี๋ยวเจียใส่ คักปัดยังบา โคตรแห้งเดี๋ยวละ พร้อมเสิร์ฟ ย้ายมาจากวัดพอดี
ตอนผักหวาน
บ่ฮ้อนเลย